สวัสดีครับเฮียเมธ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ ยางรถยนต์ ควรมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่ดีอย่างไร ในมุมมองของลูกค้าหรือผู้บริโภค แน่นอนครับคุณสมบัติหลักของยางรถยนต์ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัย เพราะยางทุกยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาจำหน่าย ต้องผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรม ของบ้านเราจึงจะขายในบ้านเราได้ณเวลานี้ ส่วนทั่วโลกก็จะเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของเขาไม่ว่าจะเป็นยุโรป ก็คือ E-Mark อเมริกาก็คือ DOT. นะครับ ประเทศอื่นๆเขาก็จะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมของเขาซึ่งพื้นฐานขั้นแรกเลยก็คือความปลอดภัยในการใช้ยาง กับรถยนต์ ของประชาชนและผู้บริโภค แล้วคุณสมบัติที่ดีของยางรถยนต์ที่ลูกค้าผู้บริโภคคาดหวัง วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนี้ครับ ว่าลูกค้าส่วนใหญ่คาดหวังอะไรในยางรถยนต์หนึ่งเส้น ที่ไม่ได้เกี่ยวกับราคา เพราะถ้าเราเอาราคาเป็นตัวชี้วัด คงจะยากนิดนึงเพราะว่ายางแบรนด์เนมทั้งหลายแหลก คงแย่แน่ๆเลยเพราะราคาเขาค่อนข้างสูง คุณสมบัติพื้นฐาน ที่ลูกค้าคาดหวังเอาไว้อย่างที่หนึ่ง นะครับก็คือความคงทน ของยางรถยนต์ในแต่ละเส้นที่ผลิตขึ้นมา ความคงทนวัดกันที่ไหนล่ะ อันนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าตั้งอยู่บนสมมุติฐาน ที่ช่วงล่างของลูกค้ารถคันหนึ่งหนึ่งนั้นสมบูรณ์ ช่วงล่างไม่เสียช่วงล่างไม่หลวม ศูนย์ล้อต้องตั้งมาในลักษณะที่เรียกว่าใช้เทคนิคในการตั้งศูนย์ให้ไม่กินยาง ไม่ใช่ตั้งแบบแท็กติก ให้มันกินยางหมดเร็วๆ นั่นคือสมมติฐานขั้นต้นในการที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ความคงทนของยางรถยนต์เส้นเส้นหนึ่งที่ลูกค้าหรือผู้บริโภคคาดหวัง และเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ได้หาข้อมูลมานะครับ อย่างน้อยยางรถยนต์1ชุด ควรจะวิ่งได้อย่างน้อย2ปีหรือ 50,000 กิโล เป็นอย่างน้อย ซึ่งคันความคาดหวังของลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ3ปี 80,000 กิโลบวกลบอยู่ที่ความ สะดวกหรือความพร้อมในการที่จะเปลี่ยน นี่เขาเรียกว่าความคงทนของยางรถยนต์ในหนึ่งเส้น ความคงทนขยายความอีกนิดนึงเลยก็คือไม่สึกหรอเร็ว ไม่แตกง่ายไม่บวมง่าย ที่อยู่ในลักษณะของการใช้งานตามปกติ นะครับ ไม่ได้ใช้งานผิดประเภทของยางรถยนต์ ความคงทนถาวรก็จะอยู่ประมาณนี้ 2 ปี 50,000 กิโลหรือ 3 ปี 80,000 กิโลกำลังดี คุณสมบัติที่ดี ของยางรถยนต์ข้อที่ 2 เลยก็คือที่ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการเลยก็คือความนุ่ม มีลูกค้าท่านไหนบ้างไหมครับ ที่อยากจะใส่ยางที่มันแข็งๆ ขับไปแล้วมันเด้งดึงดังดึงดังดึงดังแบบโอ้โหแข็งมาก คงไม่มีใช่ไหมครับ นะฮะความนุ่มนวล อันที่ 3 ก็คือ เวลายางรถยนต์บดถนน เสียงรบกวนในการตีถนนแล้วสะท้อนขึ้นมาในรถยนต์เราเนี่ย มันต้องน้อย หรือที่เรียกได้ว่าเงียบ มาตรฐานมอก.ก็เลยกำหนด การทดสอบเสียงเดซิเบลในการบดถนนเอาไว้ไม่เกิน 75 เดซิเบลสำหรับ passenger car ไม่เกี่ยวกับยางออฟโรดหรือยางเพื่อการเกษตรหรือยางรถบรรทุกนะครับ เพราะการที่เสียงตีถนน แรงๆเนี่ย มันถือเป็นมลภาวะทางเสียงอย่างหนึ่งด้วย มันถึงได้ต้องทำให้เสียงไม่ดังมาก คุณสมบัติข้อที่ 3 เลยที่ลูกค้าคาดหวังก็คือต้องยึดเกาะถนนดีทั้งเปียกและแห้ง อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของดอกยางร่องรีดน้ำรวมถึง ส่วนผสมทางเคมีที่อยู่ในยางที่ทำให้มันเกิดประสิทธิภาพในการหนึบในการเกาะ ในการรีดน้ำ นะครับแล้วก็ไม่สึกหรอเร็ว นะครับ ส่วนอีกคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งผมมองว่าตัวนี้เป็นผลพลอยได้มากกว่า ที่เกิดจากคุณสมบัติหลักในความปลอดภัย ผมลืมบอกไปนิดนึงครับว่าคุณสมบัติหลักของยางรถยนต์อีกข้อหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงกันวันนี้เลยก็คือ การทำให้ยางรถยนต์นั้น ส่งผลต่อรถยนต์เครื่องยนต์นั้นคายไอเสียหรือคายคาร์บอนได้น้อยลง ที่ผมต้องกล่าวแบบนี้ก็เพราะว่ามันคือข้อสุดท้ายที่ผมไม่เรียกว่า เป็นความคาดหวังของผู้บริโภคแต่มันเหมือนเป็นผลประโยชน์แอบแฝงการ ที่ ค่ายผลิตยางรถยนต์ผลิตยางรถยนต์ด้วยนวัตกรรมขั้นสูงขึ้นมาแล้วมันได้ผล ตอบแทนที่เกินความคาดหมาย มันได้ผลตอบแทนที่เรียกว่า ในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า benefit หรือผลประโยชน์อื่นใดนอกจากคุณสมบัติหลักและคุณสมบัติคาดหวัง ก็คือการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทำไมผมถึงได้บอกว่านี่คือผลประโยชน์แอบแฝงหรือผลประโยชน์เสริมหรือ value added ของยางรถยนต์เกี่ยวกับ การประหยัดน้ำมัน เพราะว่าปัจจุบันนี้ คุณสมบัติหลักที่ผู้ผลิตยางรถยนต์จะต้องทำก็คือ การผลิตยางรถยนต์จะต้องทำให้รถยนต์คันหนึ่งหนึ่งนั้นคายไอเสียน้อยลง การที่จะทำให้คายไอเสียน้อยลง ยางรถยนต์จะต้องทำให้รถยนต์คันนั้นเนี่ยหรือเครื่องยนต์เครื่องนั้นเนี่ยใช้พลังงานในการขับเคลื่อนน้อยลง การสันดาปน้อยลงแต่ วิ่งได้ไกลขึ้นออกตัวได้ดีขึ้น เมื่อคุณสมบัติหลักคายไอเสียน้อยลง และยางรถยนต์นั้นทำได้ มันจึงทำให้เกิดการประหยัดน้ำมัน เป็นผลประโยชน์เพิ่มเติม value added ของยางเส้นนั้น และหัวใจสำคัญที่ผมพูดมาทั้ง 1 ความคงทน 2 ความนุ่ม 3 ความเงียบ นะครับ และ 4 การยึดเกาะถนน สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากลักษณะของการออกแบบลายดอกยางอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจากการสร้างนวัตกรรมส่วนผสมเคมี ส่วนผสมของยางดิบยางพารา เทคโนโลยีในการทอโครงลวดที่อยู่ในหน้ายาง เทคโนโลยีในการทอเส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่อยู่ในหน้ายางและโครงยาง compound ต่างๆที่ผสมเข้าไปในนั้น มันคือ หัวใจหลัก ที่ทำให้ยางรถยนต์เส้นหนึ่ง มีคุณสมบัติทั้ง 4 ข้อตามที่ลูกค้าคาดหวัง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรามองดูยางรถยนต์แบบนี้มันเหมือนกันไปหมดเลย แต่ทำไมยางเส้นนี้ ผ่านไป 20,000 กิโล 40,000 กิโล ผ่านไปปี 2 ปีแล้ว มันยังนุ่มนวลอยู่ เสียงรบกวนในการบดถนนมันยังดีอยู่ มันยังเงียบอยู่ การยึดเกาะถนนก็ยังดีอยู่ การประหยัดน้ำมันก็ยังดีอยู่ แต่ปรากฏว่ายางอีกยี่ห้อหนึ่ง กลับกลายเป็นว่า 6 เดือนปีหนึ่ง สิ่งที่ลูกค้าคาดหวังที่อยากจะได้รับจากยางเส้นนั้น มันหายไป มันหมดไป อันนั้นแหละครับ มันคือคุณสมบัติที่อยู่ในยางรถยนต์ที่ภายในที่ตาเราเนี่ยมองไม่เห็น มันก็คือ compound ส่วนผสมทั้งหลายแหละเทคโนโลยีที่ผมพูดไปทั้งหลายแหละนวัตกรรมที่ผมพูดไปทั้งหลายแหละที่เขาทำ R&D แล้วมันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อยาง เราอย่าดูแต่ราคาอย่างเดียว Google ข้อมูลโซเชียลเพจต่างๆ มีข้อมูลให้เราเยอะแยะครับ คุณสงสัยอะไรคุณก็พิมพ์ภาษาชาวบ้านที่คุณเข้าใจเข้าไปเดี๋ยวข้อมูลมันขึ้นมาให้คุณเอง นะครับ อย่าไปโฟกัสที่ราคายางอย่างเดียวครับ ของถูกจริงๆมันไม่มีในโลก แต่ของดีราคาสมเหตุสมผลมีแน่นอน เปลี่ยนยางกับเราครับ ว.เจริญการยาง 4 เส้นเราถอดใส่ถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อย แถมสลับยางถ่วงล้อให้ด้วย บริการหลังการขายเราจัดเต็มให้ลูกค้าครับ นี่คือ benefit ที่ลูกค้าจะได้มากกว่าการซื้อยาง 1 เส้น ผ่านโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลนะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับยางรถยนต์ช่วงล่าง ปรึกษาทีมงานของผมได้ครับ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2เรารู้เรามีประสบการณ์เราตอบให้ เราไม่รู้แต่เรามีพันธมิตรที่รู้ เราหาข้อมูลหรือแนะนำอู่ซ่อมรถให้ท่านได้ ว.เจริญการยางลำลูกกาคลอง2ครับ ผมเฮียเมธขอบคุณและสวัสดีครับ